โอ้ นางไหผมยาวแท้ว่าใครวะ โอ้ โอ้แต่แล้วผมสวย เอาละครับคุณจะได้รับข้อความมากมายท่วมท้นนะครับเกี่ยวกับวงโปงลางสินไซบอกว่าให้ช่วยรีแอคการแสดงเทิดพระเกียรติหรือเปิดวงโปงลางสินไซครูจี๊ปรบกวนดูให้ถึงนาทีที่14โอ้มีการบอกให้ดูให้ถึงนาทีที่14หมายความว่าอย่างไรโอเคเราไปชมการแสดงวงโปงลางสินไซ ของมหาวิทยาลัย ขอนแก่น รุ่นอายุไม่เกิน25ปีโอ้มีแบ่งเป็นรุ่นอะไรเฮฟวีเวทรุ่นอะไรอย่างนี้เลยเนาะโอเคไปชมการแสดงแบบหัวโล่งๆจ้ะสินไซม.ขอนแก่นจ้า อุ้ย เธอขึ้นมาเธอดูเป็นแบบอีสานบัลลาดดูเป็นอีสาน R&B มากอ่ะ อุ้ย มาว่ะขนลุกว่ะ เฮ้ยดนตรีขึ้นเฮ้ยจริงๆ ดนตรีขึ้นมาดูแบบ ดูเป็นอีสานร่วมสมัยดูเป็นโปงลางร่วมสมัยอะเพราะหาเพราะ ช่วงนี้ครูจี๊ปได้รับข้อความค่อนข้างเยอะนะครับถ้า react ไม่ทันเนี่ยก็ขอกลับเรียนว่าให้รอหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ได้ที่เท่าไหร่เนี่ย ชิงถ้วยพระราชทานเมื่อปี 63
วงโปงลางสินไซ มหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมทำการแสดงแล้วครับ
ประกาศเหมือนชิงช้าประกาศเหมือนวงลูกทุ่งมาก่อนเลย <laughs> เสียงอะไรอ่ะเป่า เขาควายเขาสัตว์เหรอ อ๋อมีเลื่อนฉากเปิดออก ดูเป็นชนเผ่าดูเป็นเท้าหุ้งขุนเจืองมากเลยอ่ะ เฮ้ อันนี้เป็นช่วงเทิดพระเกียรติราชินีพระพันปีหลวงเหรอ อันนี้เป็นตัวเปิดโชว์เหรอช่างฟ้อนผู้ชายเนี่ย เหมือนถือพวกพานพุ่มหมากเบง บายสี มาบูชา
จากนำดอกมาลายอดถวย
ร้องคู่
ด้วยจิตใจถวายที่สักการะ เทวาประสิทธิพร มาวอนดังพรแก้ว
โอ้เพลงนี้ไม่ค่อยเคยได้ยินทำนองเลยอ่ะ
บัดนี้ข้าตกแต่งแปลงสาร
เออ
พร้อมโซอันได้เพียนดอกสักการะ
เฮ้ย ไม่เคยได้ยินเพลงทำนองนี้อ่ะ ผู้หญิงทำเสียงต่ำได้ดีนะครับแต่ผู้ชายพอลงต่ำแล้วเหมือนหายหายนะ
ฝูงผู้ข้ามาขอพรแจ้ง
แต่เข้าใจแหละผู้ชายผู้หญิงมาร้องกันนะเนาะ
แซ่ซอง
เดี๋ยวก่อนนี้ผู้ชายฟ้อนเทิดพระเกียรติเหรอเนี่ย
ส่งพรแม่ฝ่าทรงพระเจริญ
หรือยังไง อุยแต่ละเลื่อนอีก เลื่อนฉากแล้วไงต่อ เลื่อนบันไดออก
ละวา สี สี มือนี้เป็นมือสันวันดีวันดีที่อมตะโศกตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วตกแต่งแล้วพอพามย่อมากะย่อมาย่อมา
เป็นเหมือนสวดในพิธีกรรมบายศรีหรืออะไรสักอย่างอ่ะ เอ้ยผู้ชายร้องแบบนี้ได้ดีอ่ะเขาร้องเพลงเมื่อกี้คุณคิดว่า มันต่ำไปหน่อยเสียงต่ำแล้วเขาเสียงหายแต่พอมาร้องอะไรแบบนี้ทำไมดีจังอ่ะ
พามเดาดาหมดทุกอย่างเส้นผ้าสร้างไม่มามีทางน้ำมาขันมาแก้วปุณตกแต่งแล้วปัจจุบันละสัพพสารมีทุกสิ่งสร้างมาเมียงและงัวควายผ้าสดขวัญและเส้นได้ทำเป็นฝ่ายผูกผ้าพันปี
เฮ้ย อุ้ยแกดูชำนาญจังเลยแกเป็น พ่อหมอแกเป็น หมอใบสีเปล่าเนี่ย โอ้ยร้องดีอ่ะร้องอันนี้ดี
ฝ่ายเส้นดีได้มาจากอากาศ
ร้องอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้
พระอินทาธิราชได้เราลาทานมา
เออชุดนักดนตรีมีความ relax ดีเนาะ
ลาวามาเด้อ
ชุดนักดนตรีมีความแบบ ง่ายๆ relax relax
โอ้โห นเอ
สักขาด้วยเหรอน่ะ อุ้ยตายสักขาเหรอน่ะ โอ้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  โอ้พลังเสียงเอา number one นะให้อันนี้ให้เพลงนี้ฉันให้เธอนะพ่อหนุ่มเพลงที่แล้วฉันรู้สึกว่า ผู้หญิงทำได้ดีกว่า เออฉันแบบมีความรู้สึกว่าโชว์นี้ทำให้ฉันได้เห็นหน้านักดนตรี เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอ๋อ turntable เฮ้อ อุยตายละมีนักแสดงหญิงออกมานึกว่าจะมีแต่นักแสดงชายซะละ แต่งตัวเป็นเหมือนนางฟ้าเลย เออม่วนม่วน เออ โอ้แต่งเป็นเทวดาเลยเหรออุ้ย ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะปกติเห็นจะแต่งเป็นแต่แบบนางฟ้อนแบบใส่เสื้อห่มสบายเป็นแบบพื้นบ้าน อันนี้คือแต่งเป็นเหมือนแบบถ้าเป็นวันแม่คือเทิดพระเกียรติก็ต้องรำแบบตั้งรัดเกล้ารำถวายพระพรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คอนเซ็ปต์เป็นแนวแบบถวายพระพร ก็เลยแต่งแบบใส่รัดเกล้าใส่อะไร
บัดนี้ ข้าสิย่อมือน้อมปวงเทพาเทพาไทยเฮานี่เอ่
เสียงเธอช่าง
ยโอ้ยได้นอ
เฮ้ย
ย่อพระแม่ผู้แผ่นดิน อมรินทร์อินทิราสาธุกร พรพระองค์
คือไม่ได้อะไรนะค
บันดาลลื
อเสียงนางดูแบบ
งไก่คิงคงแม่อัญญาพันปีเอ่ยเพียงพระเด
ดู contrast กับหุ่นน่ะ
ยพระเดือนเมยมิ่งเทวาดารก
คือหุ่นนางดูแบบ อวบๆอ่ะ แต่เสียงเหมือนแบบเป็นเสียงแบบผู้หญิงหุ่นด
ร โอ้ยเดนอีมายอพรแม่มันโดนพ้นโรคา
แบบ
สาธุ
นักร้องก็แต่งเป็นทางนางฟ้าเป็นคนอุบลเลยว่ะเสียงดีเธอ
สาธุ
อยากให้เธอลดความอ้วนอีกหน่อย
สารละเส ยแม่องค์เอ๋ยสถิตในใจประชา
อุ้ยเพราะ
เบยเบิกฟ้า
แล้วทำนองมันแปลกอ่ะ
พระเมตตาปกเผ่าไทยเฮานี่ก่อนโอ้ยเดนอแม่บวรทรงอาทรพ้องพารา
เออ แม้แต่นักร้องไปอยู่แต่ริมเหรอมันอยู่ตรงกลางมั่งก็ได้
ไทยเฮา ไทยเฮาเอ๋ย
อ่ะนางฟ้อนนางรำมีความเป็นท่าแบบนาฏศิลป์มาตรฐานผสมพื้นเมือง อ๋ออ๋ออ๋อสไลด์เท้าเออเออเออเจ๊กิ่งไม้เงินทองเหรอหรืออะไรอ่ะถืออะไรทองทองอ่ะ เฮ้ยอันนี้เด่นเรื่องดนตรีนะครูจี๊ปว่าดนตรีเขา create นะ แต่เหมือนกับเสียงดนตรีบางชิ้นมันเบาไปหน่อยอ่ะ เสียงดนตรีบางชิ้นมันดังๆแต่บางชิ้นมันก็เบาอ่ะ แต่โอเคเราไม่โทษคุณเราโทษบางทีทีมงานของผู้จัดงานเขาอาจจะเซต อีพวก อุปกรณ์อาจจะแบบ เวลาคงเซต อ๋อแต่งเป็นแบบนางฟ้าในฮูปแต้มแบบพวกคณิงแก้วสีดาแบบพวกอะไรพวกเนี้ย แม้แต่อยากให้นุ่งผ้าให้เรียบร้อยอีกนิดหนึ่งนะบางคนผ้ามัน กระจุยกระจุยไปนิดนึงอ่ะ แต่ก็อย่างว่าเนาะนุ่งสดอ่ะเนาะ อ้าวนักร้องหายไปแล้วโอ้คนสวยไปไหนแล้วลูก ร้องดีมากลูก อยากให้นางผอมอยากให้นางผอม <laughs> นางผอมนางต้องสวยนางเป็นคนสวย มูฟข้าว เอายังไงลูกจะซอยเท้าหรือจะย่ำลูก โอ้ต้องนัดจังหวะกันดีๆนะ
พี่น้องเอ้ยประเพณีพื้นบ้านสถานท่องท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านอีสานเขาเก่าเดิม
โอ้โห แหมเปลี่ยนพลิกพลึกอะไรฟลิปบ่อยจัง ถึงนั่งเนี่ยนาทีที่ 14เนี่ยบอกให้ดูถึงนาทีที่14มีอะไรอ่ะ
ให้ส่งเสริมสรรสร้างอย่าพากันเหยียบยำ วัฒนธรรมไม่ซอยอยู่สู้ไว้ให้ศูนย์
นี่นาทีที่10ละ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติเมื่อสุขุสุคนเมื่อนี้ลูกหลานวงโปลางสินไซจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นำเอาวัฒนธรรมอีสาน
คนเกียน
มาฝากพี่ตอนน้องสำหรับการแสดงที่จบลงไปแล้วนั้นก็คือการแสดงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ทรงผมเท่ดีว่ะ คือเขาต้องแบ่งเป็นช่วงๆเนาะ
ต่อไปสิเป็นการแสดงเปิดวง
ช่วงเทิดพระเกียรติ
และการเดี่ยวเครื่องดนตรีอีสานสุดท้ายนำพาพี่นำพาน้องไปเบื้องวิถีชีวิตกับชุดการแสดงซึ่งบังไฟเป้าแถนเทวาบวชนาคสืบศาสนาพระโคดมขอเชิญรับส้มได้รับฟังได้แล้วครับ
เปิดวง <laughs> ตกใจเลยนึกว่าจะพูดว่ารับฟังได้แล้วค่ะกรี๊ดเลยนะคะฉันร้องกรี๊ดเลย <laughs> นักดนตรี เฮ้ย เฮ้ยวงนี้ฉันชมดนตรีเรื่องฟ้อนฉันว่ายังต้องอีกนิดนึงแต่ดนตรีฉันให้ มีความเป็น percussion มีความเป็นอีสาน and ละติน น่ะไมค์กับเครื่องดนตรีรู้แล้วไมค์กับเครื่องดนตรีบางอันน่ะ มัน โอ้ยฉันชอบนักดนตรีฉันให้ ฉันว่าวงโปงลางดนตรีต้องเด่น ฉันว่าเด่น เพราะว่าบางโชว์ไม่เห็นหน้านักดนตรีเลยอะ อะไรอะ อ๋อเป็นอะไรอะ เป็นเขาเรียกอะไรอะนางเกาะนางอะไรเหรอ นางไหเหรอหรือไง ฉันชอบ costume นะฉันว่ามีความ relax อะดูสบายดี อ๋อ อุ้ยฟาดว่ะ เฮ้ยฉันชอบ เครือกราฟ โอ้ท่าของผู้ชายเลิศ มีแบบทวิตอะไรกันนี่ทำอะไรกันฉันเซอร์ไพรส์มากเลยเนี่ย เลิศ ดนตรีดีป่ะ อะไรเอานี่เอาล่มออกมา อ๋อนางเกาะนางโก่งนางโปงนางอะไรนี่เหรอ ฉันชอบความทรงผมนางนะดูเป็นแบบ ยะโมดีจังเลยอ่ะ โอ้นางไหผมยาวแท้ว่าใครวะ อ๋อ นี่ฉัน react โชว์นู้นฉันมาเจอเธอโชว์นี่อีก โอ้ยแต่แล้วผมสวย ฉันมาเจอเยอุ้มโชว์นี่อีกแล้ว โอ้แต่แล้วอุ้ยเก๋เก๋เก๋มีแบบ เฮ้ยผู้ชายเลิศอ่ะ เออเฮ้ยผู้ชายหล่ออ่ะ อ๋อเป็นแบบอะไรที่สั้นๆได้จริงอ่ะเฮ้ยฉันอยากดูต่อจังเลยอ่ะ <laughs> ขอดูต่ออีกหน่อยได้ไหม เฮ้ย อ๋อมอขอนแก่น อุ้มเธอเอาทุกอย่างเลยเหรอ เธอเป็นช่างฟ้อนในสาขาวงโปงลางเธอก็เป็นนางไหเหรอเนี่ย อุ้ยตายตายตายคือเมื่อกี้คือคุณอุ้มออกมาไม่ถึง1 นาที2 นาทีอ่ะแต่ฉันเซอร์ไพรส์มากเลยกับ การโดยสรุปครับรู้สึกโอเคนะสำหรับโปงลางสินไซเนี่ยครูจี๊ปชอบในส่วนของการ composer ดนตรีนะครูจี๊ปว่าดนตรีนั้นเป็นจุดเด่นของวงนี้นะครับมีลูกเล่นต่างๆนานาที่มีความน่าสนใจนะครับส่วนกับแก๊บนางไหเนี่ย number one ชอบส่วนตัว <laughs> มาส่วนของการ choreograph การฟ้อนการรำครับก็ดูแปลกแหวกแนวดีออกมาเป็นแบบนางเทวดานางฟ้านะครับเป็นเหมือนแบบรำเทิดพระเกียรตินะครับแต่ก็แนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับในส่วนของการ choreograph ของตัวนางรำก็อยากจะให้ดูองค์ประกอบของการแสดงไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายนะครับหรือว่าการทำ pattern แถวนะครับหรือการกำหนดจังหวะการเข้าการออกให้พร้อมเพรียงกันมากกว่านี้จะ perfect มากที่สุดนะครับครับวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนใน EP หน้าเนี่ยครูจี๊ปจะมา react การแสดงอะไรนะครับโปรดติดตามนะครับวันนี้ลาไปแล้วจ้า